Honda CRV สองจุดสี่ S คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์หลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ ใครหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้เป็นตัว ห้า ที่นั่งนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันออปชันที่จัดเต็มมาให้แล้ว รถมือเดียว ไมล์หลักหมื่นกิโลกระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับตัวจอ Android นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้มีกล้องถอยหลังมาให้พร้อม เบาะด้านหลังนะคะ สามารถปรับพับได้ด้วยนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ประตูด้านหลังนะคะ ลูกค้าเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ เบาะด้านหลังนะคะ พับเรียบได้เลยทั้งสองฝั่ง สายปิกนิกห้ามพลาดเลยนะคะ ออกท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะ ปูที่นอนนอนได้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาด แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ รับชมให้จบคลิปได้คันนี้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะก็มาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆรถ เอส ยู วี มานำเสนอให้ได้ชมกันหนึ่งคันนะคะ ใครที่สนใจมองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ กับตัว Honda CRV สองจุดสี่ S นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เป็นรถ ห้า ที่นั่งขนาดใหญ่เลยนะคะ ใครมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ ฟังก์ชันออปชันจัดเต็มมาให้เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าขาคันนี้ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวกระจกเดิมแท้ทุกบานฟังก์ชันออปชันจัดเต็มมาให้แล้วนะคะ ใครสนใจติดต่อมาหาณัฐได้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดกไก่สบฤษีห้าศูนย์สี่ศูนย์ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ส่วนไฟหน้าของรถนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ โคมไฟขาวๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวมาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยนะ การันตีให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะ และทางเพชรยนต์นะคะ ยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วย ตรวจให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะคะ การันตีให้เลยนะว่ารถของเราเนี่ยคัดคุณภาพคัดเกรด A แน่นอนนะคะ ราคาค่าตัวนะ เจ็ดแส สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย นะ ลูกค้าเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ได้รถขนาดใหญ่ๆไปใช้งานกันเลยนะ ลูกค้าคันนี้เป็นรถ ห้า ที่นั่งนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเลยเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะยางนะคะ ได้เป็นยางยี่ห้อกู๊ดเยียร์นะคะ คันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสาม ยางปีใหม่นะคะ วิ่งใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เบ้าโช้คเดิมๆ ซีลเดิมจากโรงงานการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อมีให้เห็นชัดเจน หรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นคมๆมีเห็นเด่นชัด ไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันกระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะ โลโก้ Honda มีติดอยู่ชัดเจนนะลูกค้ามีติดอยู่ครบทุกบานเลยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมท ระบบ Smart Entry นะคะ หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับนะคะ จะมีตัวรับสัญญาณมาให้นะ เรามาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในนะ คุมโทนสีดำนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะ ฟังก์ชันออปชันจัดมาให้ครบนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทา ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้สี่บานเลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้ ปุ่ม Engine Start มีมาให้พร้อมนะคะ ระบบกันลื่นไถลก็มีให้ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะคะ ออปชันเนี่ยจัดมาให้ครบเลย พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ มีระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะ สภาพพวงมาลัยสวยๆ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ มาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กัน คันนี้เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าอาร์ฮอนด้าได้นะคะนี่ เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กิโลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะลูกค้า มาพร้อมกับตัวจอ Android นะคะ ตัวจอติดตั้งให้จากโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ เสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มาได้ครบเลยนะคะ คันนี้ออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วมาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานเลยนะ ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ ตัวแอร์เนี่ยแยกอิสระสองฝั่งเลยนะ ด้านซ้ายด้านขวาสามารถปรับอุณหภูมิปรับองศาได้เลยนะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับปุ่ม Econ นะคะ โหมดประหยัดน้ำมันนะคะ มีมาให้เรียบร้อยเลยนะ ภายในสวยๆเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำเบาะสวยๆไม่มีรอยฉีกเลยค่ะนะ แล้วก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะ เบาะสวยๆเลยลูกค้าขาหัวน็อตซอกประตูเดิมๆไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ คันนี้ได้เป็นรถห้าที่นั่งนะคะ รถ crossover ขนาดใหญ่เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ การขับขี่นะคะ ลูกค้าถือว่าได้รถที่สูงขึ้นมาทัศนวิสัย ในการมองเห็นด้านข้างหรือรอบๆตัวรถเนี่ยดีกว่ารถเก๋งตัวเล็กๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าใครได้ไปคุ้มค่านะ ด้านหลังนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังมีแอร์หลังให้นะ นั่งกันเย็นๆเป่ากันสบายๆมาพร้อมกับนี่เลย ที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังนะคะ กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะนะคะ มีที่พักแขนตรงกลางให้นะคะ ลูกค้า ตัวเบาะสามารถปรับพับได้ด้วยนะคะคันนี้เบาะพับได้นะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือว่าวางสัมภาระได้เลยนะคะนี่ พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ใครสนใจนะคะ หารถ crossover นะคะ รถ เอส ยู วี ไปใช้งานอยู่ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย เท่านั้นนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ณัฐแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ CRV สองจุดสี่ S ปี สิบเก้า นะคะ ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน โล รถมือเดียวนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเลยเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีเห็นชัดเจน เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะ ส่วนกระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กล้องถอยหลังติดตั้งมาให้พร้อมใช้เลย มาดูบอดี้ด้านหลังกันนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง ประตูหลังเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้ากดจึ๊กหนึ่งนะ เปิดให้อัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็เวลาปิดนะคะ แล้วก็เปิดจากปุ่มตรงนี้ได้เลยก็ปิดให้เราอัตโนมัตินะคะ ประตูหลังไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์นะคะ คือเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยลูกค้าขาไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานโลโก้ติดอยู่ชัดเจนนะบอดี้ด้านหลังนะคะ มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเยอะมากนะ หรือว่าต้องการพับเบาะทั้งสองฝั่งนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้เยอะเลยนะ หรือว่าสายแคมปิ้งสายปิกนิกนะคะ ที่ชอบออกเดินทางต่างจังหวัดนะ พับเบาะสองฝั่งปูที่นอนนอนได้เลยนะคะ ลูกค้าพื้นที่กว้างมากๆนะ พับเบาะนะคะ ข้อดีของรถ Honda เลยก็คือเวลาพับเบาะเนี่ยเขาจะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะ สวยมากใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคัน การันตีให้เลยนะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะ ณัฐแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สวยมากลูกค้าขานี่แผ่นเพจของรถติดอยู่ชัดเจนนะคะ เช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ ไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนบอดี้ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะ กระจกเดิมแท้ทุกบานจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจติดต่อหาณัฐได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่ สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ ไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆ พวกมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ซีลหน้าห้องเครื่องนะคะ เดิมๆเลย ซีลสีเดียวกับตัวรถนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจนนะ โครงสร้างเดิมการันตีให้เลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ ลูกค้า หรือว่าสติกเกอร์นะคะมอกมีติดให้เห็นชัดเจนเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน การันตีให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีนะคะ รถคัดคุณภาพคัดเกรด A ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครอยากได้รถขนาดใหญ่นะคะ รถ crossover หรือตัว เอส ยู วี นะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นกับตัว Honda CRV สองจุดสี่ S นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองนะ เลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน โล รถมือเดียวนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานมาพร้อมกับออปชั่นที่จัดเต็มให้เลยนะคะ ใครสนใจติดต่อหาณัฐได้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้กันจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ